ข้อที่ 16 นะคะ ถ้าต้องการศึกษาความพึงพอใจของลูกค้าที่มารับประทานอาหารในร้านควรใช้วิธีการเก็บข้อมูลในข้อใดนะคะ ข้อกอไก่ การสังเกต ข้อขอไข่ การสำรวจ ข้อคอควาย การสอบถาม ข้ององู การสัมภาษณ์นะคะ นักศึกษามาดูว่าการสังเกตเนี่ย คือยังไงนะคะ เป็นการสังเกตพฤติกรรม เช่น การที่คนเข้าใช้ร้าน การรวมกลุ่มหรือพฤติกรรมการใช้งาน อินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อขอไข่คือการสำรวจนะคะ การสำรวจยกตัวอย่างก็เช่น การสำรวจข้อมูลจปท.การสำรวจข้อมูลพื้นฐานชุมชน หรือข้อมูลจำนวนสมาชิกในครัวเรือน ข้อมูลการศึกษาเป็นต้นนะคะ ข้อคอควายก็คือการสอบถามนะคะ การสอบถามก็คือจะเป็นการสอบถามข้อมูลทั่วไป เช่น การสอบถามข้อมูล เพศ อายุ การศึกษานะคะ ในแบบสอบถาม ทั้งข้อกขอไข่และข้อคอควายนะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามที่คล้ายๆกัน แต่จะแตกต่างกันที่การออกแบบเครื่องมือที่จะลงไปเก็บข้อมูลนะคะ ข้ององูก็คือการสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ข้อมูลเชิงลึกนะคะ เช่น การ ข้อมูลเชิงลึกในสิ่งที่เราต้องการรู้ ให้ลึกลงไป ให้มากที่สุดนะคะนักศึกษาคิดว่าข้อที่ 16 เนี่ย ถ้านักศึกษาต้องการความพึงพอใจในการรับประทานอาหาร นักศึกษาก็ต้องการ ใช้แบบสอบถามใช่ไหมคะ นักศึกษาคำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ